วันนี้จะมาทำตัดชายนะคะตัดชายที่มีซับในเย็บกลับให้เพื่อนๆดูนะคะกระโปรงตัวนี้นะคะมีซับในเย็บกลับชิดผ้าแบบนี้เลยนะแล้วลูกค้าเนี่ยก็ต้องการยกความตัดความยาวออกนะคะตัดออกประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะกระโปรงที่เย็บลักษณะนี้นะคะเนี่ยถ้าเย็บไม่ดีนะมันจะมีซับในแลบออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันจะทํายากนะคะเราก็จะไม่ทําแบบเขานะคะเราจะทําในแบบของเรา เราก็วัดขึ้นนะคะเอาใช้ขึ้นสามนิ้วครึ่งเราก็วัดจากริมเดิมของลูกค้านะคะสามนิ้วครึ่งขีดไว้พอขีดได้แล้วเราก็ตีตรงเลยนะคะเนี่ยกระโปรงที่มีซับในเย็บกลับนะคะเย็บกลับเนี่ยจะเป็นเดสจะเป็นกระโปรงจะเป็นเสื้อจมสูตรอะไระถ้าเย็บกลับแบบชิดวิธีนี้เลยนะเวลาลูกค้าใส่หรืออะไรเงี้ยซับในมันเลบได้นะคะเพื่อนๆเราจะไม่ทําแบบนั้นนะคะเราจะทําอีกวิธีนึง พอเราขิดได้แล้วสามนิ้วครึ่งใช่ไหมเราก็จะต้องตัดออกตัดออกเราก็จะเผื่อไว้ใหญ่หน่อยนะคะใหญ่หน่อยประมาณนิ้วครึ่องอะไรก็ได้ค่ะตัดพร้อมกันไปเลยนะคะทั้งตัวนอกแล้วก็ตัดในนะคะพอเราตัดเสร็จแล้วพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเห็นเป็นซ้ำในแบบนี้เท่ากันกันกบตัวนอก<ๆ>เห็นไหมคะเนี ลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะต้องเลาะตรงนี้นะคะตรงนี้มันเป็นโค้งนะคะเป็นโค้งถ้ามันเป็นผ่าหลังเราก็เลาะตรงนี้ผ่าหลังนะคะเลาะออกนิดนึงเลาะออกให้ถึงรอยที่เราขีดนะคะที่เราขีดเนี่ยที่เราขีดเออเราจะยกความสูงขึ right? ้นเนี่ยเราเลาะลงมาถึงตรงนี้เลยนะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัดซับในทิ้งตัดเฉพาะซับในทิ้งเมื่อกี้เราตัดเท่ากันเนาะทีนี้เราจะตัดแต่ซับในนะคะ ตัดทิ้งขึ้นไปประมาณเท่ารอยฉีดเมื่อกี้ที่เราเผื่อไว้เนาะที่เราเผื่อไว้นะคะที่เราเผื่อไว้ที่เราบอกว่าให้เผื่อใหญ่ๆนะคะอันนี้เผื่อไว้นิ้วครึ่งนะคะเราก็ตัดขึ้นมาเลยประมาณนิ้วครึ่งนะคะไ,ได้วัดหลอดใช้สายตาเลยก็ตัดออกเอน,นียทิ้งไปนะคะถามว่าทําไมเมื่อกี้เราไม่ตัดเราไม่ตัดตอนนี้นะคะมันตัดไม่ได้ไงมันเย็บกลับกันอยู่เนาะเราก็ต้องตัดพร้อมกันไปก่อนแล้วก็มาตัดอีกทีนึงนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บเลยนะคะเราจะต้องดูก่อนว่ากระโปรงตัวนี้มันเป็นทรงตรงหรือว่าทรงเอนะคะเพราะว่าบางทีเราพับขึ้นอ่ะเราพับขึ้นแบบนี้อ่าตะเข็บตะเข็บข้างเนี่ยมันจะเหลือนะคะมันจะเหลือเราก็ต้องเย็บเข้าไปหน่อยนึงนะเขาเรียกอะไรเย็บงุ้มเข้าไปหน่อยนึงเนาะงุม้มเข้านิดนึงตรงตะเข็บนะคะ จะเย็บย้ำไว้นะคะเย็บอถ้าเป็นทรงเอนะคะไปข้างล่างมันบาเราเย็บมุมเข้านะคะเย็บมุมเข้าเข้ามาในตัวนะคะมือใหม่นะคะมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเป็นทรงสอบเราจะต้องเย็บเด้งออกนะคะเย็บเด้งออกมาทางตะเข็บข้งงางเพื่อให้มันมีเนื้อผ้ากว้างพอที่เราจะพับขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเป็นทรงเอเนี่ยมันอ่ามันชี้ออกนะคะเราต้องเย็บมุมเข้าเพื่อให้มันแบบแบบเนี่ยมันเข้ามาออฟเข้ามาในตัวแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราจะต้องกลับ จับเย็บแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้คือด้านถูกอันนี้คือด้านถูกของซับในนะคะเราจับแบบนี้บิดมาอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ให้มันรอยพับอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ดึงซับในนะคะดึงซับในเนี่ยที่มันสั้นกว่านะคะยกขึ้นมาเย็บริมนี้เลยเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอาตัดสั้นกว่ามันจะเท่ากันได้ไงนะคะดูตอนจบเย็บไปเลยนะคะหนึ่งตีนผีซับในเย็บกลับเนี่ยเราก็มุดเข้าไปอย่างนี้นะคะมุดเข้าไปอย่างนี้ วางให้ให้เสมอกันนะคะวางให้เสมอกันมืดหรอคะทำไมมืดอ่ะก็จับเย็บเย็บมาเลยนะคะเย็ดวานใช้ซับในกับตัวนอกเนี่ยให้มันเท่ากันแล้วเราก็เย็กมาเลยหนึ่งทีนไม่ต้องเนาไม่ต้องกัดอะไรนะขอนผ้านะคะขอนผ้าเอาแล้วก็ยกซับในนะคะยกซับในเนี่ยที่มันสั้นกว่านะคะยกขึ้นมาให้เนี่ยให้ถึงนี่เลยนะสองข้างนะมันทำเหมือนกัน เพื่อนที่มาไม่ทันอ่ะเเสร็จแล้วนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมเป็นรูแบบนี้แล้วก็มีซับในเนี่ยย้อยอยู่ข้างในนะคะเนี่ยย้อยอยู่ข้างในหน่อยๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะเราก็ยกนะคะยกไอตรงเนี้ยที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะลืมขีดที่เราขีดไว้เนี่ยนะคะเรายกผ้าตัวนอกเนี่ยให้ถึงตรงรอยขีดนะคะถึงตรงรอยที่เราขีดไว้นะคะโดยให้ซับในโดยให้ซับในมันย่อนแบบนี้แหละ ถ้ามันหย่อนไม่ได้เราเลาะขึ้นไปแบบนี้นะคะเลาะขึ้นไปอีกแล้วก็ปล่อยทับในเนี่ยให้มันหย่อนลงมาพับแบบนี้เลยนะคะเนี่ยแล้วเราก็จับไอตัวเขาเรียกตัวอะไรวะตรงเนี้ยให้มันตรงกับรอยที่เราต้องการที่เราขีดไว้นะคะไอตัวทับในมันจะเนี่ยอย้อยอยู่อย่างนี้นะคะแล้วก็จับแล้วเราก็เย็บขึ้นไปเหมือนเดิมเย็บขึ้นไปตะเข็บเดิมของลูกค้าเลยนะ ทำิธีนี้นะคะซับในมันจะมีการหย่อนอยู่ข้างในทําไมถึงให้ซับในหย่อนเพราะว่าเวลาลูกค้าใส่มันจะได้ไม่ตึงไม่ลั้งไงแต่ถ้าทําแบบที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยที่มันเท่ากันเมื่อกี้เนี่ยใส่แล้วซับในมันแล็บนะคะเนี่ยเห็นไหมคะข้างเนี้ยมันจะหย่อนแบบนี้นา้แล้วเราก็จะมีรอยช็อกอยู่ข้างในอะ่ะเราก็พับตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่าตรงเนี้ยนะคะทำง่ายคะ่ะลองทําดูนะคะดูคลิปแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบนะคะแล้วก็ลองทาดูเนี่ยเราก็พับแบบนี้นะคะไอตัวซับในก็หย่อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะไม่รู้กล้องอยู่ตรงไหน Wind เนี่ยนะคะหย่อนไอ้ตัวนี้เราก็เป็นพับสันทบตรงนี้นะคะเนี่ยเราก็พับขึ้นไปตรงรอยที่เราต้องการเลยแล้วเราก็เย็บนะคะเย็บกลับเหมือนเราเย็บกลับสาก้าไปเหะคะเพื่อนๆถามว่าทาไมเราเผื่อไว้เยอะเผื่อลูกค้าเอาลงเงเผื่อเราเอาสั้นไปแล้วก็เอาลงนะคะทีนี้เราก็จะมาเย็บย้ํานะคะตรงตะเข็บนะคะเนี่ยตะเข็บกลางหลังอันนี้ตะเข็บข้างนะคะอ่าเมื่อกี้นะที่เราเผื่อจากตรงนี้ถึงที่เราต้องการใช้นะคะมันนิ้วครึ่งนะคะเราก็ยกจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะพับเลยเนี่ยนิ้วครึ่งนะคะปุ๊บ แล้วก็แบะตะเข็บแบบนี้นะคะแล้วเราก็ยกขึ้นมาแล้วเราก็ย้ำย้ำเฉพาะปีกนะคะย้ำเฉพาะปีกย้ำเพื่ออะไรย้ำเพื่อไม่ให้ใช้ทับในมันหล่นลงไม่ให้ใช้ตัวกระโปรงมันหล่นลงนะคะทำได้กับเดสทำได้กับเสื้อสูทนะคะเสื้อสูทอะไรที่มีทับในเย็บกลับนะคะทำแบบวิธีนี้นะคะเี่ยตะเข็บ้างก็เหมือนกันนะจะมีตะเข็บกี่ตะเข็บนะคะจับยกขึ้นมาแล้วล็อกแบบนี้หมดเลยเย็บล็อกนะคะเย็บล็อกหมดเลยนะไอ้ตัวหย่อนๆนนี้ช่างมันนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจถ้าเราไม่ล็อกเวลาลูกค้าใส่มันหล่นลงมานะคะเพราะเราไม่ได้สอยข้างในตอนนี้เราไม่ใสยข้างในนะเราเยับย้ำแค่แค่นี้อ่ตอนนี้มันยังถูกถูกอะไรเย็บกลับอยู่ใช่ปะเราก็หาลูหาลูที่เราจะต้องหมุนออกไปนะลืมเลาะรูไว้นะคะเขาจะมีละรูอยู่ตรงนี้ลูเย็บกลับเราเปิดอันนิดนึงเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับ กลับออกรูซับในที่เราเจาะเมื่อกี้นะคะค่อยๆกลับออกมาทําให้มันได้ครั้งเดียวแล้วก็กลับออกมาเลยนะคะเก็บไว้คิวไว้แล้วเราก็ลืมเจมาะเมื่อกี้ไงเนี่ยพอกลับออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือเส้นที่เราจะใช้นะคะที่เราจะใช้อันนี้คือซับในที่เราเย็บติดเราก็เอามือดันนตรงมุมนี้ออกมา เอ okay, าเข็มอะไรก็ได้จะกิดนิดนึงนะคะเนี่ยซับในมันก็จะถูกยกขึ้นอย่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอาเมากี้ป้าตัดเท่ากันแล้วทําไมมันยกขึ้นนะคะต้องดูตั้งแต่แรกนะคะถึงจะรู้เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เน,นี่ยก็เสร็จแล้วแค่นี้เองเพื่อนๆนเสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วก็คือไอ้อไอ้ตัวซับในเนี่ยมันก็จะตึงใช่ไหมมันจะหนลงมานิดนึงแล้วถามว่าตัวนอกเนี่ยมันจะหล่นไหมนะคะมันไม่หล่นนะคะ,ม,ม,นนะ,คะมันไม่หล่นเพราะว่าเรา เราย้ำไว้แล้วเราย้ำไว้ตามตะข็ดแล้วไงแล้วไอ้ส่วนตรงนี้นะคะเนี่ยที่มันมีเส้นที่เราขีดไว้เนี่ยเราก็เป็นรีดที่มันเรียบร้อยนะคะเป็นรีดให้มันแบนเสร็จแล้วเราก็จะจับรีดเลยนะคะเราจับก็แบบนี้ใช่ไหมซับในเขาก็จะอยู่มองไม่เห็นซับในเขาก็จะอยู่ในในในท่าปกติของเขาใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยเราก็เปิดตัวรีดให้ร้อนนะคะรีดลงไปเลยซับในก็จะแบนเรียบนะคะทําให้มันง่ายๆนะคะเราถ้าเรา บอกว่ายากตัวไหนนี่สแสดงว่าสุดๆนะคะตัวนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าง่ายเนี่ยมันก็คือทุกคนทําได้นะคะเนี่ยรีดแบบนี้เนาะเตาตัวนี้มันเป็นเตาเก่านะคะเตาเย็นเขาเรียกเตาร้อนเตาเย็นรีดร้อนรีดเย็นนะคะมันจะทําให้อ่ตะเข็บที่เรารีดเนี่ยเรียบแล้วก็อยู่นะคะเนี่ยปกติเมื่อก่อนนี้จะใช้เหล็กเหล็กที่เราใช้ทุบอะไรนี้แหละเนาะมารีดมารีดทับอ่ะบางทีก็ใช้กระดาษแข็งๆนะคะแล้วแต่อาการ ถ้าเราโอเคกับการทาชายเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเย็บปิดรูนะโดยที่เป็นแบบเย็บคิ้วข้างนอกแบบนี้แหละแบบครานี้แหละนะเรียบร้อยบางทีเราก็ลืมนะช่างก็ลืมบัดอย่างนี้ผ้าก็ยังไม่หล่นลงเลยเห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนเ,เพราะว่ามันถูกเย็บล็อกไว้แล้วแล้วก็ซับในที่ที่ถ่วงลงมาตรงนี้นะคะมันเวลาลูกค้าใส่เนี่ยเวลาก้นดันเนี่ยมันก็จะมีแบบเนื้อที่ให้ลูกค้าขยับขย,บยันแบบนี้นะคะแต่ถ้าเย็บสุดชายเลยแบบเนี้ยมันจะมันจะบอกไม่ถูกอะมันจะมีการผิดพลาดได้ง่ายอะจากที่เราทํามานะคะ ผิดพลาดง่ายมากแลบไปแลบมามันก็จะเรียบแบบนี้นะฮะง่ายๆเลยมีซักในไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆเน,นี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยรอยเดิมเขาเนี่ยแลบมาเราก็เก็บให้ลูกค้าด้วยการชิวไปก็ได้นะคะถ้าสงสารลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าเขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรเนี่ยนะแต่อันนี้คือที่พวกเราทำไงนี่ก็จะแนนแบบนี้นะคะตรงนี้ตรงรอยกลับแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราต้องกลับออกไปโค้งหน่อยนะเนี่ยเพราะว่ามันมันไปลังนะคะมันไปลังตรงนี้เร็ดก็มีเท่านี้แหละจ้าวันนี้นะคะไปแล้วจ้าฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะคะเเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เจอเพจเราอะไรเงี้ยเขาจะได้เห็นนะคะจะได้เป็นแบบว่ามีงานทําไปหัดซ่อมผ้าอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้งานซ่อมผ้าพอพออยู่ได้นะ